ค่ะคุณผู้ชมคะก่อนเบรกเนี่ยเราได้พูดถึงตัว Dark Mane ที่เป็นครีมนวดผมทำให้ผมหลุดร่วงน้อยลงนะคะหลังจากการสระผมแล้วมีวิธีการบอกให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงนะคะเราสระผมให้เรียบร้อยก่อนสะอาดสะอ้านแล้วเราก็เอา Dark Mane เนี่ยเอามาลงในจุดที่เราเป็นห่วงเพราะว่าคนเราที่เขาไม่ได้งอกทั้งหัวพร้อมกันหมดเนี่ยนะคะบางทีงอกตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เราก็เอามาใส่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ใช้ถุงมือค่ะมาคลึงคลึงนะคะคลึงคลึงคลึงไปคลึงมามันก็จะทั่วนะคะก็อาจจะเติมเฉพาะหย่อมเฉพาะหย่อมได้อีกแล้วเราก็หมักไว้15นาทีเองนะคะแล้วก็ล้างออกเท่านั้นเองนะคะตัวนี้คือมันไม่ใช่ยาย้อมผมแต่มันเป็นตัวที่จะเรียกง่ายๆตัวปลูกผมนั่นแหละนะคะแล้วก็ทำให้แบบผมงดงามสวยด้วยเพราะมันเป็นครีมทำให้นุ่มสบายผมไม่พันกันอย่างเงี้ยนะคะค่ะทีนี้มันมาจากตัวที่อีกตัวหนึ่งตัว Dark Mane เนี่ยเป็นตัวต่อมาจากตัวมาเน่นะคะมาเน่เนี่ยเป็นสารอาหารสำหรับคนผมร่วงที่เราภาคภูมิใจมากค่ะเพราะว่าเราได้รับรางวัล เหรียญทองสุดยอดรางวัลนวัตกรรมผลิตภัณฑ์โลก จากประเทศโรมาเนียและยังได้รับรางวัลเหรียญเงินจากงานประกวดนวัตกรรมโลกชื่อ Intarc นะคะงานชื่อ Intarc ที่ประเทศโปแลนด์ปี 2018 ต่อจากตัว Hair Boost Lotion ของเราเนี่ยมันมีตระกูลมาเน่ค่ะอยู่ทั้งหมด3ตัวเช่นนะคะกินสะใส่นะคะแล้วเราก็มาเติม Dark Mane ขึ้นมาเป็นครีมนวดค่ะไอตัว Boost Lotion Hair Boost Lotion เนี่ยค่ะเป็นเซรั่มที่หยอดลงบริเวณที่ ผมมีปัญหาเช่นแสกเรากว้างกว้างกว้างออกไปทุกทีนะคะแล้วก็ ตรงข้างๆนี่แบบเธอขึ้นไปทุกทีทุกทีตัว Hair Boost Lotion เนี่ยเอามาหยดแล้วคลึงหยดแล้วคลึงก็จะได้ผลดีทีเดียวนะคะเพราะเราได้รับ รางวัลด้วยนะคะเหรียญเงินนวัตกรรมผลิตภัณฑ์โลกจากงานประกวด Budiuser Innova ปี 2017 ที่โครเอเชียดร.ยุ้ยเล่าทีดีกว่าค่ะถึงรางวัลเพราะมันมีกลไกสำคัญที่ทำให้เรามีตระกูลมาเน่เกิดขึ้นมาเนี่ยค่ะ
คือกลไกของตัวมาเน่ที่แบบกินอ่ะมัน
ค่ะ
คีย์หลักของมันนะเป็นสารสกัดจากใบตองสารสกัดจากเมล็ดฟักทองอะไรเงี้ยแต่ว่าตะกี้ที่พี่ว่านพูดว่าดักมาเน่อ่ะเป็น
กิน
condition ถ้าจะใส่ พี่ว่าใส่ทั้งหัวดีกว่าคือมันเป็นครีมนวดในตัว
เหรอคะ อ๋อพี่เสียดายไงพี่ก็เลยบอกว่าพี่ใส่เฉพาะจุดที่มันแบบว่า
ไม่ พี่ว่า เราคือมันเหมือนกับเป็นการป้องกันด้วย เพราะว่าถ้าเราใส่เป็นหย่อมอะเราก็ไม่รู้ว่าหย่อมอื่นมันเตรียมจะขึ้นเป็นสีอะไร
ค่ะ อ๋อค่ะงั้นควรใช้ทั้งศีรษะค่ะ
เราก็หมักไปอย่างเงี้ยค่ะ คราวนี้ตัว Dark Mane กลไกของมันเนี่ยเอาเป็นสารประกอบด้วยนะ พี่เปิ้ลรู้จักผักน้ำใช่ป่ะ
ผักน้ำค่ะ
Watercress หรือผักน้ำตัวนี้พอสกัดออกมาเนี่ยคุณสมบัติของมันคือทำให้เส้นผมแข็งแรงค่ะไม่หลุดร่วงง่าย
Watercress ค่ะ ค่ะ
ไม่ขาดง่าย กระตุ้นการงอกใหม่ของเส้นผม แล้วก็มี jojoba oil ค่ะกระตุ้นการงอกใหม่ของเส้นผม แล้วที่สำคัญค่ะเวลาเราล้างอ่ะมันจะเป็นสีน้ำเงิน เพราะเรามีสารสกัดดอกอัญชันค่ะกระตุ้นการงอกใหม่ของเส้นผมรากผมแข็งแรง กระตุ้นการสร้างเม็ดสีอย่างเป็นธรรมชาติค่ะมีสารสกัดว่านหางจระเข้ทำให้รากผมแข็งแรงทำให้ผมไม่มันไม่แห้งกรอบ มีสารสกัดใบหมี่กระตุ้นการงอกใหม่ของเส้นผมและสารสกัดจากดอกชบาเนี่ยเคล็ดลับทำให้ผมยาวเร็วขึ้น
ค่ะ
แล้วก็กระตุ้นการงอกใหม่ของเส้นผม
ก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปเมื่อกี้นะคะว่าเราสระผมให้เรียบร้อยก่อนค่ะวิธีใช้ของ Dark Mane นะคะสระผมให้เรียบร้อยแล้วก็เช็ดผม นิดหน่อยไม่ให้มัน น้ำหยดอะไรเงี้ยค่ะให้หมาดๆแล้วเราก็นำ Dark Mane ก็แก้ตามที่ดร.ยุ้ยบอกนะคะว่าควรใส่ทั้งศีรษะนะคะมันจะได้แบบว่าดูแลทั้งศีรษะได้เลยอย่างเงี้ยค่ะหมักไว้15นาที ถึง20นาทีก็ได้ค่ะแล้วเราก็ล้างออกพี่ถือโอกาสถามดร.ยุ้ยเลยว่า
แต่
มันมีผลไหมคะกับคนที่ทำสีผม
ไม่มีค่ะเพราะว่า
สีแดงสีเหลืองสีอะไรเงี้ยค่ะ
ยุ้ยอ่ะ ที่พี่วันถามว่ายุ้ยงอกไหมตอนแรกยุ้ยไม่งอกแต่คราวนี้ยุ้ยไปเรียนเหมือนหลักสูตรปริญญาโทของเบลเยียมเสร็จแล้วพอยุ้ยดูแลคนไข้อยู่มัน800คนแล้วต้องไปรับฟังปัญหาเขาอะ ทำไปทำมาผมงอกอะพี่
ผมงอกค่ะ
แล้วแบบ น้องโอ๋อะที่เขาทำงานกับยุ้ยแบบสนิทเป็นผู้ช่วยอะเขาก็บอกว่าผมงอกแล้วนะ
เยอะแล้วนะ
เพราะว่าแบบ ฟังเรื่องคนอื่นแล้วผมงอกอะยุ้ยก็เลยใช้ Dark Mane เดือนแรกอะยังไม่ค่อยเห็นเยอะค่ะยังเห็นผมขาวอยู่แต่พอยุ้ยไม่ย้อมอยู่แล้วไงพอเดือนที่2ที่3เนี่ยไม่มีผมงอกแล้วอย่างเงี้ยค่ะแล้วคนที่ทำผมสีอะยุ้ยให้คนที่เป็นลูกค้าแล้วเขาย้อมสีอะก็ปรากฏว่าไม่เป็นไร
ค่ะเพราะฉะนั้นก็ยืนยัน
แต่มันอาจจะมีดำๆติดโคนนิดหน่อยก็ต้องล้างออกให้หมด
ก็เพราะว่าผมที่ขึ้นใหม่ก็จะเป็นสีเดิมนะคะบางทีในเรื่องของการสมมุติเราย้อมผมสีแดงอยู่แล้วขึ้นใหม่เขาก็จะเป็นผมสีเดิมของเรา
ใช่ ใช่ค่ะ
เท่านั้นเองนะคะทีนี้ในผลิตภัณฑ์เรื่องผมของไทยทำเนี่ยค่ะก็จะไปทางกระตุ้นให้ผมขึ้นให้งอกใหม่ให้หลุดร่วงน้อยลงคือไอ้ตามธรรมชาติมันต้องมีร่วงบ้างอยู่แล้วแต่ว่าเราก็จะทำให้มันแบบ ไม่ร่วงมากเกินไปนะคะก็อยากจะแนะนำค่ะว่า Dark Mane ไม่ใช่ยาย้อมแต่เป็นตัวที่ใช้บำรุงและทำช่วยให้ผมคุณขึ้นดกดำได้จริงนะคะดร.ยังอยากจะฝากอะไรต่ออีกสักนิดนึงไหมคะ
ใช่
เรื่องของกินสะใสนะ
ก็กินสะใสค่ะถ้าเกิดผมร่วงเพราะยุ้ยว่ามันเป็นความทุกข์อะค่ะ เพราะฉะนั้นก็กินมาเน่สระด้วยมาเน่แชมพูซึ่งเป็นเรื่องสำคัญแชมพูสำหรับผมร่วงสำคัญมากที่คนคิดไม่ถึงว่าไม่ใช่แชมพูอะไรก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะแต่ถ้าคุณผู้ชมสนใจเรื่องที่เราคุยกันนะคะ ว่าทำไงให้ผมดกดำ แบบ ไม่ร่วงเนี่ยนะคะก็ถามมาได้เลยค่ะที่ Line @TopShopping ตามเบอร์ที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะวันนี้เราแถมอะไรคะยังอยู่ในเทศกาลอยู่ปีใหม่เราต้องแถมนะคะนี่เมล็ดองุ่นค่ะ Grapeseed Oil plus Grapeseed Extract ค่ะ
สารสกัดเมล็ดองุ่นในน้ำมันเมล็ดองุ่น
นี่
ค่ะ
ช่วยเรื่อง
หลอดเลือดแข็งแรง
หลอดเลือดแข็งแรงนะคะ
จะได้มีหลอดเลือดไปบำรุงผม
ไม่ตีบไม่ตันยืดหยุ่นได้ดีนะคะค่ะได้หลอดเลือดเส้นเลือดฝอยอะไรต่างๆนานาได้ทำงานดีนะคะวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนละค่ะกลับมาพบกันใหม่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา
ค่ะ
17:30 น.ที่ JKN 18 Top News ค่ะ ด้วยรัก ด้วยความรักและห่วงใยจากเรา Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบท็อปขอให้แข็งแรงและมีความสุขทุกท่านนะคะ
สวยสุขภาพดีแบบท็อปท็อป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ